ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ วิธีการปะรูรั่วนะครับแบบ รั่วจากเสื้อเหมือนในคลิปนะครับ ซึ่งก็ สาเหตุมันก็มาจากตัวฝาสูบนะครับ มันเกิดการถูกการกัดกร่อนของขี้เกลือนะครับก็ เหมือนในรูปนะครับ ก็เป็น รูค่อนข้างจะใหญ่เลย ก็ทีแรกก็ว่าจะซื้อ กาวมาใส่นะครับ แต่ว่ามันไม่อยู่กลัวมันไม่อยู่แล้วก็ไม่ work ด้วย ผมก็เลยคิดวิธีหนึ่งออกโดยการนำตะกั่วครับมาวางใส่ตรงฝาครับ แล้วก็ขันเข้าให้แน่นกับตัวเสื้อนะครับ ก็มันก็ได้ผลดีนะครับ ก็น้ำก็ ไม่รั่วเลย มันก็ work นะครับ วิธีนี้ก็มัน น่าใช้อยู่นะ แต่มาแนะนำให้ท่านผู้ชมดูก็ทำเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้ครับ จากนั้นก็ไป ปาด ออกมันก็ดูดีอยู่พอควรอยู่นะ พอใช้ได้อยู่ ก็ถ้าใครยังไม่ ได้ดูวิธีปาดฝาก็ไปดูอีกคลิปหนึ่งที่คลิปแนะนำด้านบนนะครับ หลังจากปาดเสร็จนะครับ ก็จะวิ่งประมาณนี้เลย สวยด้วย ก็อาการก็หายรั่วเลย น้ำก็ไม่รั่วแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ